พี่น้องเบิ่งเพิ่นนั่น ลงมาจากเวทีเพิ่นได้แบกอีหยังมาสู่แม่เพิ่นเบิ่งใส่ด้วยแม่เบิ่งดู แต่ว่านี่แม่อันนี้เนาะนี่แม่ป้าแบงค์20เก่าเงิน5 บาทข่อยเจ้าไปหยัง เงินข่อย บ่นี่อันนี้หายากแล้ว เงินข่อย5 บาทเออ
ว่าไปนอนแล้วมันเรียดูข่อยเลยอันมาเป็นคนเจ้าของ
นี่อันนี้มันเก่าแฮงนี่เนาะแม่
อันนี้ละของแท้
แม่นอันนี้ของแท้
นั่นบาทหนึงผู้ใดนั่น
อันนี้บ่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นเงินอีหยังเนี่ย เงินเขมรบ่ยาย
ภาษาเขมรแต่เพราะว่ามีบุรีรัมย์มาเป็นของ
แม่น
หนึ่ง300
แม่นบ่แล้ว
หนูบอกว่าไอ้ตัวเป็นบอยไม่ได้ตัวแล้วคนเบิ่ง Google ได้เลยค่ะนะ
เขาไปเบิ่งแม่นเขาไปเบิ่งไอ้จอด
อีหยังก่อน
เขาไปเบิ่งใน Google
แม่น
เงินเขมรมันเป็นจักบาทของไทย
เอ้าผู้ใดเอามาให้คือเงินเก่าคักเขตอ่ะหน้าห้านบ่
อันผู้ชายเขาเป็นหนาหานตาไม่รุ่นนี่ล่ะ
วัยรุ่นบ่ ไม่ไปสะสมเงินเก่ากระดอกกระเดียดเลย
หนูหัวตอนแรกที่หนูหัวใส่ไหมน่ะ
เออเออ
หนูว่าแม่เขาจะเอาแบงค์เก่ามาให้หนูหนูเลยหัว
เออ
เขาบอกอย่างนี้เอ้า
อันนี้เงินจริงอยู่ อันนี้รอ9นะคะพี่น้อง
แม่เก็บ
เก็บไว้
อันนี้เขาต้องเอาไปเคลือบ
อันไหน อันนี้ อันนี้เก่าอีหลี
อันนี้
อันนี้ก็เก่าเจ็บปะเสียพี่น้อง
ขอสองใบ
<laughs>
ทันมาต่อไปอะไรที่ใส่เดี๋ยวใส่แทนนะต้องเอาไปเคลือบเนาะ
แม่น
สองใบ
ฉากนางยักษ์บ่
ว่าหนาวบ่
ไปเปลี่ยนชุดลูก มันแห้งหนาวก็ยังสิอยากใส่เสื้อโกอกเนาะ
มันมีอันนี้แม่มีแขน
โอโอมีแขนอยู่
เพราะว่าหนูต้องเคยเห็นสายอยู่แล้วก็เตยหลายอยู่มัน
แมนแมนแมนอยู่ดอก ไปเปลี่ยนชุดเร็วๆมันจะบ่ทัน ไปพี่น้องสวยบ่พี่น้องงามอยู่ดีหันหลังมาไป ใช่ ขี่ไปสู่พี่น้องเพราะว่ามีคนถ่าย
เรียนก็มาไทย
เขียวนี่สวยเนาะมันสดใสดี
เขียวมะนาว
จะไปซื้อวิกตุ่งซื้อวิกคอยเป็นวิกเกี่ยวเริ่มไปทำไมแล้ว <laughs> มุนอุ้ยปุยยุ่นถึงลม นั่น เมื่อกี้รีดังขึ้นแล้วเตยลาดิเมื่อกี้รีดังขึ้น นี่ข้างล่างเดี๋ยวเอากลับบ้านนะ เอาให้แม่แม่แล้วเอาสไลด์คัดให้ ครบแล้วค่ะแม่บอบอมงกุฎ
อ๋อ
แม่ค่ะพี่น้อง
อันนี้เพลงอะไรแล้ว
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องกับการเปลี่ยนชุด วันนี้ช่างหมอนได้ทรงนะใครตั้งให้นี่
ตั้งเอง
เออหัดเอาอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าหนูเอาผมหน้าไว้น้อยมันก็เลยแบบเห็นหมอน
โอ้ยเป็นกิริคือห้องแห้งแถมนี้ <laughs> กิริเตยลา
พี่จอนเบิ้ง
พอดีบ่อ้วนหรอก
ปวดฉีก
ว้าย เสียงกิริเตยลา อ่ะ สิเตยลาละพี่น้อง พี่จอนกับบ้านแน่นอนค่ะลูกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นอัน มันลงมาก็เลยเห็นมันถือเงินเอียงมาก็เลยเข้ามาเบิ่งพี่น้องเนาะ วันนี้เรามาชุดเตราเขียวตองนะคะกับบันมาไล่คู่ใจเพื่อนวันนี้เพื่อนจะทายกับมาไล่ได้พี่น้องเบียร์ อันนี้คือมาลัย50,000นะคะมาลัยไลฟ์สดกะมือวางสีมือที่พี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งทั้งหลังกับคนละสีเด้ค่ะเป็นมาลัยซ้อนมาลัย มาลัยซ้อนมาลัยให้เป็นมาลัยเดียว ก้มปังของบรรทักน้องหาแพงเนาะค่ะ
เห็นบ่ ไม่ขอเอาข้างนอก เห็นบ่เป็นร้านบ่ แล้วเก็บของมาก่อน ถอนไหม ถอนบ่ มันน่าเกลียดไหม
ได้อยู่ เนียบ
ขึ้นฉากสิ
อันนี้รอขึ้นฉากนางยักษ์ตายใช่ไหม
อันนี้9แล้ว
ฉากที่9แล้ว
ทั้งคืนน่ะพี่จอน
โอ้ย อดเยี่ยวเหรอมันมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นข้างๆมันมีห้องน้ำอยู่นี่แหม่ข้างไปที่นี่แหม่
รอค่ะ แค่แต่5 บาท
ก็นี่อยู่มันนี่ เออหาบะ
เงี้ยคน
นี่ข้างๆกับมีไม่มีผู้ใดเข่า
ก็บ่รู้
เป็นห้องน้ำเลย ห้องน้ำบ้านคนแหม่ บรรยากาศก่อนเตยล่าพี่น้องก่อนขึ้นเวทีค่ะ วันนี้ชุด เตยลาโดยสีเขียวเหนียวซับนะคะวันนี้
เอามันเอาชุดแบบแดนเซอร์ไปใส่ ชุดไม่ได้ใส่บอชุดเป็นเขาเต้นแล้ว
เอาไว้ก่อนก็ได้เพิ่นเอาไปบ่ไปที่ไหน
ฮะ
เพิ่นเอาไปบ่
เอาไปเหรอ
ไปใส่
พ่อไปเหรอไปใส่ วันนี้ขึ้นผิด
โอ้ยเดชายเต้นมันต้องเป็นโอ้ยเดชายฟ้าห้องไงโอ้ยเดชายฟ้าห้องไงได้เหมือนกันใช่ไหม
อากาศเย็นจักหน่อยพี่น้องวันนี้อากาศเย็นแบบเย็นเย็นเยือกค่ะ แต่ว่าพอถึงหนาวแต่อากาศเย็นจักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพี่จอนนี่และเพิ่นโชว์ Official ด้วยนะคะ บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องไทยพี่น้องเบิงยางมาพ้อน้องพอดีไปของน้ำมาน้องดันเพิ่นได้เงินมาดันลงห่านเนาะค่ะ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิงว่าเพิ่นได้เงินแบบใดมาเนาะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนชุดให้ซอยน้องเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพี่จอนด้วยนะคะบ๊ายบายขึ้นละบ่ สิขึ้นละตี